ฐานะเงินสำรองระหว่างประเทศสุทธิ
ค่ะ
ก็คือ 251,154 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนี่คือสถานะปัจจุบัน
แล้วมันไปเกี่ยวโยงยังไงกับเรื่องของเงินบาทแข็งค่าอ่อนค่าคะอาจารย์คะ
อ้าวถ้าเราดูย้อนหลังนะ
ค่ะ
เราลองไปดูเทียบดู เดือนธันวาคมเนี่ย มันจะมีรายการที่เป็นฐานะสุทธิล่วงหน้า
ค่ะ
เดือนธันวาคมเนี่ยประมาณ 33,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณมาดูปัจจุบันเนี่ยมันจะเหลือแค่ 29,000 ลดลงไปประมาณ
มันลดลง
4,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
หมายความว่า มีการทำรายการแล้วฐานะสุทธิที่เป็นดอลลาร์ล่วงหน้าก็หมายความว่าที่เราขาย ล่วงหน้า มันครบกำหนดมันก็ต้องขายออกไปแต่ที่เราซื้อล่วงหน้าเนี่ยน้อยกว่ามันก็เลยทำให้ฐานะสุทธิมาถึงวันนี้มันลดลงนั้นประเด็นที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือว่า ตัวที่เป็นเงินตราต่างประเทศแท้ๆเลยที่เรียกว่าเป็นสินทรัพย์ต่างประเทศเนี่ย เมื่อเดือนธันวาคมเนี่ยมีประมาณ 22,400 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเอ้ยโทษ
ค่ะ
224,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณ 200,700 มันก็หายไปประมาณ 17,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ แสดงว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ
มันเพราะฉะนั้นถ้าดูให้มันใกล้กว่านั้นอีกอะถ้าดูให้มันใกล้กว่านั้นเดือนถ้าดูฐานะสุทธิล่วงหน้าด้วยดูเงินของจริงด้วยนะ
ค่ะ
เดิมตอนเดือนธันวาเนี่ยมี 279,156 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
280,000 ปัจจุบันมี
250,000
250,000 เท่ากับว่า ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเนี่ย ลดลงไป 30,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อืม
การที่มันลดลงไปก็หมายความว่ามีเงินตราต่างประเทศออกไปมากกว่าเข้า
ค่ะ
ในเมื่อเงินตราต่างประเทศออกไปมากกว่าเข้า เงินบาทมันก็ต้องอ่อนลง
อ๋อ
เงินบาทคือพูดง่ายๆว่าธนาคารประเทศไทยเขาไม่สวน
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเขาต้องการไม่ให้คน ไม่ให้ต้องการจะตรึงค่าเงินบาทเอาไว้สมมตินะไม่ปล่อยไปตามไหลไปตามนั่นน่ะ เขามีดอลลาร์เท่าไหร่เขาก็ต้องขาย
ค่ะ
เพราะคนถ้าขายเยอะๆมันก็จะไม่อ่อน ถ้าซื้อเยอะๆมันก็จะแข็งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าขายเยอะๆมันก็จะอ่อนเขาก็ขายด้วยซื้อด้วยแต่ว่าค่อยๆประคองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูแล้วเขาก็ดูประเทศอื่นด้วย
อา
บางประเทศเนี่ยเขาปล่อยอ่อนเลยนะเอาอย่างที่อ่อนมากที่สุดตอนนี้คือญี่ปุ่น
ค่ะ เงินเยน
เงินเยน
ค่ะ
เนี่ยอ่อนลงไปถ้าเกิดล่าสุดเนี่ยประมาณสักล่าสุดนี่เขาว่าอ่อนไป 18% เลยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์คะ
เอาล่าสุดเนี่ยอ่อนไป 18% เงินวอนเกาหลีใต้อ่อนไปประมาณ
ค่ะ
9% เงินเปโซฟิลิปปินส์อ่อนไปประมาณ 7%
บาทไทยเราก็ประมาณ
เงินริงกิตอ่อนลงไปประมาณ
ค่ะ
6% เงินรูเปียของอินโดนีเซียนี่อ่อนลงไปประมาณ 4% เงินบาทเรานี่อ่อนลงไปประมาณ
ของเรา
6.8% แต่ว่าถึงวันนี้ผมว่าน่าจะประมาณ 7%
แสดงว่าในภูมิภาคเอเชียแล้ว
คือเราคุ้นเคยกับเงินบาทประมาณ30 บาท31 บาทใช่ไหม
32 บาท
ตอนนี้มัน 36 ก็ตัวเลขที่มันบอกก็คือว่ามันมีเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้า
ค่ะ อืม
ขนาดธนาคารประเทศไทยก็ยังต้องทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศก็ลดลง
ค่ะ
คำถามคือ คำถามคือว่าความเหมาะสมมันอยู่ที่ไหน